เสียงรถก็เปิ้งบางบางบางอยู่ครับเสียงรถแมคโครขนดินอยู่ทางหลังผมนี่นะครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะรบกวนบ่ แต่ว่าผมเห็นมันหันใจอยู่นี่อยู่ครับจิ๊บจับจิ๊บจับผมก็เลย เลาะๆมาเบิ่ง ที่เรียกว่าจะไปหมายชะโดเอ้ยหมายปลาช่อนบ่ได้ครับ โอ้ยมอนครับ นี่ครับรอกของแบรนด์ฟิชคิง มอนครับเสื้อกรีดของเพิ่นนี่นี่ รีดของแบรนด์ฟิชคิงครับผมนี่ มึงเนี่ยมึงเนี่ยเหยื่อกับรอกนะครับผมนะ ฮันน่ะ ว่าในหมุนนะครับตัวเหยื่อโอ้แอคชั่นเป็นไฮครับมันมอนครับผม พุ่นครับ พุ่นครับปูพลึกกลางห้วย หัวบาทเดียวครับกลางห้วยมาเลย มาเลย ปุ่นลุยจอกลุยแหนมาล่ะ ค่ายพยักเนี่ยบริยานจอกนะครับบริยานบัวเลย บ่บของบ่ของ รับประกันได้เลยครับยาก ที่เจ้าของนี่ยากซะยิ่งกว่ายากครับ พูดครับผม พูด พลึก มาใหม่ๆนะครับผมแกะกองมาเดี๋ยวเย็นๆตอนแรกครับจะพามาล่าสะโดครับ เดี๋ยวได้ปะทะกันรุ่นใหญ่ครับนี่ใส่มามันมาด เดี๋ยวลองกันเบิ่งตัวมือนี่คือสิได้ ขึ้นไปพักเที่ยงก่อนนะครับเนาะ ขึ้นไปพักเที่ยงก่อนเฮา พาทีมงานเฮาขึ้นไปรับประทานอาหารข้างบนก่อน แต่ผมเห็นมันบางอย่างมันตีน้ำบัวน้ำเหนียวนี่แหละก็ผมอยากลองๆบ้างนี่ กล้าบ่กับสายไหมกล้าบ่ อืม ลองเบิ่งครับนี่ ไม้สุดท้ายครับมันประมาณก็ลองลองเบิ่งครับผม นะครับพุ่น พุ่นเนื้อ นั่น ยังบอกแปลกบอกแปลกอยู่นี่ครับ